สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการตัดรูปโดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ โดยที่เราจะตัดแล้วใช้งานในโปรแกรม Illustrator ต่อได้เลยนะครับ การตัดรูปนี่นะครับ มันก็มีการตัดแล้วก็เซฟอยู่หลายรูปแบบ วันนี้จะสอนตัดและเซฟเป็นในรูปแบบของ PSD นะครับ เพื่อที่จะใช้คู่กันกับโปรแกรม Illustrator ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา โปรแกรม Photoshop การเปิดรูปก็ดับเบิลคลิกหน้าจอเลยก็ได้ ดับเบิลคลิกหน้าจอแล้วหารูปที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่คือรูปที่เตรียมไว้ จะบอกเสมอนะครับว่าการตัดรูปนี้ต้องใช้การตัดรูป ซึ่งในห้องเรียนก็ได้บอกไปแล้วว่าเราจะใช้ Pentool เป็นหลักในการตัดรูปภาพ โปรแกรม Pentool ลักษณะการทำงานของ Pentool คือมันจะเป็นการวาดเป็นเส้น path แล้วเราจะแปลงจาก path เป็น selection อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เราดูนะครับ การทำงานใน Photoshop นะครับเป็นงานที่ค่อนข้างมีความละเอียด ดังนั้นเราต้องซูมเข้ามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตัดรูปกัน จะเริ่มต้นตัดที่ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดตรงนี้นะครับ คลิกจุดที่ 1 แล้วก็ปล่อยเมาส์จุดที่ 2 ก็คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงเมาส์แบบนี้ให้เข้ารูปนะครับ ให้กินเนื้อไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้หักสำหรับนักเรียนที่เริ่มใช้โปรแกรม Pentool เครื่องมือ Pentool ต้องหักทุกครั้งนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นๆหน่อยครับ เพราะโปรแกรมคุณต้องเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนะฮะสำหรับที่ใครรู้จังหวะการใช้ปากกาเสร็จคุณไม่ต้องหักก็ได้นะนะครับ ตัดกินเนื้อเข้าไปนิดหนึ่งถ้านักเรียนคนใดลืมนะครับ วิธีการใช้โปรแกรมนี้ใช้เครื่องมือนี้นะคือครั้งแรกเลยเราคลิกแล้วปล่อย ครั้งต่อมาเนี่ยเราจะคลิกค้างไว้แล้วก็ดึงให้มันเข้ารูปนะครับ การหักก็ alternate ครับ ALT คือคลิก alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์ตรงกลางครับเป็นการหักแขนอีกครั้งหนึ่งโอเค ข้างนอกเราไม่สนใจนะครับ ยังไงมันก็เลือกให้พอดีอยู่แล้วนะครับ แต่ข้างในต้องระวังหน่อยนี่มันก็มีหลายๆวิดีโอที่ผมแนะนำ ไปดูนะครับ YouTube ช่องปฐมพงศ์นะครับ เป็นการบอกการตัดแบบ ละเอียดเลย ก็ไปหาดูกันได้ แต่อันนี้เราจะตัด รูปภาพเพื่อที่จะไปใช้ร่วมกันกับ AI AI เป็นโปรแกรมกราฟิก หลักๆที่ควรจะเป็นไว้นะฮะ Photoshop มีหน้าที่ตัด ต่อรีทัช ส่วน AI นี่นะครับก็แนะนำให้เป็นการจัด Layout หรือว่า Export งาน เส้นผมก็แต่งเส้นผมใหม่เลยครับ ถ้าตรงไหนมันเข้าโค้งยากๆก็กด Alternate ช่วยนะ แล้วก็หักมัน ผมนะครับ ผมเนี่ยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพิเศษของฟิลเตอร์แทน แต่ตอนนี้เราตัดแค่เนี่ยเป็นรูปเข้าโค้งก็พอ เดี๋ยวส่วนนั้นบนเราจะเก็บรายละเอียดอีกทีนึง เราจะเอาเข้าโค้งก่อนนะครับ การเลือกขนตากับผมนี่มันเป็นเวิร์กช็อปที่ปราบเซียนมากๆเลยครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเราเริ่มจุดไหนเราต้องจบที่จุดตรงนั้นคลิกขวาที่ในรูปแล้วก็ make selection ค่าของ radius ก็ตอบ0ไปก็ได้ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะทำการเลือกเส้นผมอีกรอบหนึ่ง เส้นผมที่มันเลยออกไปแบบนี้ครับ มันไม่เป็นธรรมชาติ เราก็จะใช้ filter ไม่ใช่ดิ select นะครับ select refine edge ดู refine edge กัน refine edge นะครับ radius เท่ากับ 1 คือความฟุ้งของรัศมีของมันนะครับ smooth มีค่าเท่ากับ1 feather ความเบลอของเส้นขอบ ครับ ความคมชัดก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ความคมชัดเราก็ไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าคมชัดไปเดี๋ยวมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ โอเคนะครับ ติ๊ก document สำคัญตัวหนึ่งที่เคยบอกนักเรียนเคยพลาดหลายรอบแล้วคือ output นะครับ output คุณต้องเปลี่ยนจากนี้ครับ เป็น new layer นะ ก็โอเค อย่าเพิ่งโอเคครับ มา ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ระบาย เดี๋ยวมาดูกัน เราจะมาระบายบริเวณเส้นผมที่มันเลยไปที่เราไม่ได้เลือกมัน นะครับ แนะนำวิ่งแค่รอบเดียวนะจะได้สวย วิ่งหลายรอบเดี๋ยวเบลอผิดธรรมชาติ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เส้นผมที่มันเคย นะครับ ตรงนี้ที่มันเคยฟุ้งออกไปก็เราก็ระบายฮะ นะครับผมที่มันฟุ้งไปก็โอเค ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วตอบโอเคนะ ตรงนี้เต็กหนึ่ง โอเค นะครับ เสร็จแล้วครับ อ๋อเหลือตรงนี้ตรงหนึ่งนะฮะ ต้องละเอียดมากๆเลยนะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ delete ธรรมดาครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะก๊อปนะครับ alternate เราจะโหลดเส้น selection ขึ้นต้องกด Ctrl ค้างไว้แล้วกดที่ layer อย่างนี้ครับ กดโหลดขึ้นมาครับ ก๊อป Ctrl C Ctrl N Ctrl N ในการเปิดนะครับ ต้องตัวนี้ต้องเป็น transparent นะ เพราะว่าเราจะดึงไปใส่ใน Illustrator ถ้าเราเลือกตัวอื่นเนี่ยมันจะติด background ไปด้วย ทีนี้เราต้องการแค่รูปภาพ นะครับ ต้องการแค่รูปภาพไปไม่ต้องการ background ก็โอเค Ctrl V ลงนะครับ จบนะครับ เดี๋ยวนะ ก็โอเค Save Ctrl Shift S นะครับเป็นการ Save As นะครับ ตั้งชื่อครับ pic 1ก็ได้ pic 01 PSD นะ ถ้าเราไม่เป็น PSD เดี๋ยวมันจะติด background มาด้วยสีขาว มันจะเพิ่มเป็นสีขาวอัตโนมัติให้นะครับ ก็แนะนำเป็น PSD นี่คือไฟล์เริ่มต้นของโปรแกรม Photoshop แนะนำตัวนี้ ตอบ Save โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างว่าเราจะเอารูปเข้าไปใน Illustrator ยังไง อันนี้โปรแกรม Photoshop นะ PS นะเปิด Illustrator AI นะ Illustrator นะครับ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะครับ การดึงภาพเข้ามา ไฟล์ Paste นะครับ ไฟล์ Paste หาที่เก็บรูป เมื่อกี้เก็บได้ดี pic นะครับ สื่อการสอนนี่ครับ มันจะเป็นไอคอนแบบนี้ครับ ถ้าเซฟเป็น PSD คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ paste มา ก็จะติดเมาส์ว่าเราจะวางรูปไว้ที่ไหน คลิกหนึ่งครั้ง การวางแบบนี้ จะเห็นได้ว่ามันจะใหญ่กว่าพื้นหลังที่เราเตรียมไว้หรือว่า artwork ที่เราเตรียมไว้ มันเป็นเพราะว่ากล้องที่เราใช้ถ่ายรูปตัวนางแบบตัวนี้มีคุณภาพดีครับพิกเซลสูงก็เลยทำให้แบบ มีความละเอียดของภาพสูงมากโอเคนะครับการย่อเข้าไปก็ shift เห็นไหมแล้วก็ย่อมุมต้องมุมเท่านั้นนะครับ shift มุมโอเคปุ๊บ ขยายออกมา ก็ประมาณนี้ครับถ้าตัวนี้ มันยังไม่โอเคนะครับ เอากลับมาที่ Photoshop ตัดทิ้งเลยก็ได้ นะครับตัดทิ้งเลยครับ คลิกขวา make selection โอเคตัด delete เลยครับกดปุ่ม delete แล้วก็ ลอง save Ctrl S แล้วมาดูครับมันจะให้แก้ไขครับ นะฮะ จบเวิร์กช็อปนี้นะครับการตัดรูปเตรียมเพื่อจะใช้งานกับอีกโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับณที่นี้ก็คือใช้กับโปรแกรม Illustrator นะครับเดี๋ยวเจอกันในเวิร์กช็อปหน้าดีครับ